มาดูสายพานกันอีกเบอร์หนึ่งนะคะ ตัวนี้เราจะรีวิวนะคะ สายพาน number นะคะ 8590 นะคะ 8590 ก็คือเขาจะตี number อยู่ที่สายพานนะคะ ตัวนี้เป็นของ Mitsubishi นะคะ number 8590 ค่ะ แบบนี้เลยนะคะซึ่งตัวนี้หน้ากว้างของเขาจะอยู่ที่ 17 มิลนะคะ ตัวนี้จะเป็นร่อง B ค่ะ ร่องก็จะเป็นร่องแบบนี้นะคะ โอเคส่วนมากนะคะถ้าตีด้วย number นะคะ 8590 แบบนี้หรือว่าบางแบรนด์นะคะ บางยี่ห้อเขาจะตีด้วย 6590 นะคะ ก็ให้เราตัดตัวหน้าออกไปนะคะ ก็จะได้จะได้ความยาวของสายพานนะคะ เป็นนิ้วนะคะ ก็เท่ากับว่า 59 นิ้วนะคะ เพราะว่าตัวน้ำหน้าเนี่ยเขาอาจจะตีไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าความยาวถ้าตัวกลางอย่างตัวนี้นะคะ 8590 ก็คือ 59 นิ้วนะคะ เราก็ต้องมาลองวัดดูค่ะ ลองวัดวงในแบบนี้นะคะ เราวัดไปนะคะจากจุดเริ่มต้นจนกระทั่งรอบเลยนะคะ ก็จะได้ 59 นิ้วนะคะ หน้ากว้างของสายพาน 17 มิล วัดให้ดูแล้วนะคะเมื่อกี้ร่องเขาก็จะเป็นร่องแบบนี้นะคะสำหรับรถบรรทุกนะคะ รถ 6 ล้อแล้วแต่ความยาวนะคะ ถ้าเป็นรถเล็กเขาก็จะไม่ใช้ความยาวมากนะคะ รถ 6 ล้อ 10 ล้อนะคะ แล้วแต่เนาะแล้วก็รถการเกษตรนะคะ แต่เนี้นี้ของมิตซูบิชิก็จะโอเคนะคะ ใช้ได้ทน ตามนี้เลยนะคะ เรารีวิวไม่หมดทุกเบอร์นะคะ เพราะว่าเรารีวิวให้รู้ว่า โอเคนะ การเทียบเบอร์นะคะ วัดลักษณะแบบนี้สายพานเป็นแบบนี้นะคะ หน้ากว้างเท่านี้ความยาวแล้วแต่นะคะ สั้นยาวกว่านี้ได้หมดนะคะ รีวิวเพื่อให้เรารู้คร่าวๆเป็นความรู้นะคะ ก่อนที่จะสั่งซื้อนะคะ